ก็วันนี้เราจะมาพูด topic ที่ว่าสวยแต่ปลอดภัยเนาะแม่เนาะ
ใช่ก็เอาประสบการณ์ที่เราเคยทำศัลยกรรมอะไรอย่างเงี้ยมาแชร์
แต่หนูไม่มีประสบการณ์อะ
หนูลูก
หนู
หนูลูกเหลือตาขาวเหลือแค่ตาขาว
นะ คุณหมอช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมคะว่าถ้าอยากมีหน้าอกเนี่ยต้องเริ่มยังไงบ้างค่ะ
เราควรหาแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือจากไหนดีคะคุณหมอ
ค่ะอยากจะให้คุณหมอเนี่ยแนะนำวิธีการเลือกรูปทรงของซิลิโคนแล้วก็ผิวของซิลิโคนหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนโยชินะคะ จะบอกว่าคลิปนี้เนี่ยตื่นเต้นมากๆ ดูชุดสิ ใส่ชุดมาสวยนะคะทำผมมาเป๊ะ วันนี้นะคะโยจะมาเป็นวิทยากรครั้งแรกนะคะ ตื่นเต้นมากคือกลัวอ่ะขึ้นเวทีแล้วจับไมค์จะเป็นยังไง และ topic ที่เราจะมาพูดในวันนี้นะคะ ก็คือในเรื่องของการศัลยกรรม ใครที่มี plan จะศัลยกรรมหน้าอกเนี่ยต้องดูคลิปนี้ให้ดีๆค่ะ หรือว่าโยอาจจะมี plan แก้ หรือว่าโยอาจจะมีปัญหาอะไรเรื่องหน้าอกหรือเปล่าถึงจะมาปรึกษาในงานนี้นะคะ ต้องรอติดตามค่ะทุกคน และตอนนี้นะคะโยอยู่ที่งาน Make Beauty Safe นะคะศัลยกรรมปลอดภัยต้องเลือกให้เป็นค่ะ และงานนี้นะคะ จัดโดยสมาคมศัลยแพทย์ตกแต่งแห่งประเทศไทย สมาคมศัลยแพทย์ตกแต่งเสริมสวยแห่งประเทศไทย
สนับสนุนโดย Mentor โดยบริษัท จอห์นสันแอนด์จอห์นสัน ประเทศไทย
ที่พูดถึงการหาข้อมูลและคัดเลือกบริการ หรือผลิตภัณฑ์ที่นอกจากจะทำให้เราสวยขึ้นแล้วเนี่ยต้องมีความปลอดภัยด้วยเสมอค่ะ แล้ววันนี้นะคะโยชิเนี่ยรู้สึกดีมากที่มาถ่ายทอดนะคะ ประสบการณ์ให้ทุกคนได้ฟังกัน เพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ แกแล้วงานวันนี้นะอยากจะบอกว่ามีแบบตัวแม่ตัวมัมตัวมันดาตัวให้นมบุตรนะคะ กับคุณแม่ต้นหอมค่ะ สวัสดีนะคะ จะบอกว่าวันนี้เราสองคนได้มาเป็น guest ในการพูดบนเวทีใช่ไหมคะ
ซึ่งเป็นงานที่เหมาะพวกเรามากคือพูดคุยกับเรื่องศัลยกรรมค่ะ
ใช่แล้วความสวยความประสบความ
เราสวยเราผ่านอะไรมาเยอะกว่าเราจะมาอยู่จุดนี้เราต้องแบ่งปันประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆของเรา
แต่วันนี้หนูเห็นพี่ต้นหอมตัวจริงคือสวยมากเลยนะ คือแม่ก็คือแม่
จริงเหรอ บ้าโยชิไม่ควรชมใครว่าสวยลูก
สวยจริงๆก็วันนี้เราจะมาพูด topic ที่ว่าสวยแต่ปลอดภัยเนาะแม่เนาะ
ใช่ก็เอาประสบการณ์ที่เราเคยทำศัลยกรรมอะไรอย่างเงี้ยมาแชร์
แต่หนูไม่มีประสบการณ์อะ
หนูลูก
หนู
หนูลูกเหลือตาขาวเหลือแค่ตาขาว
นะ หน้าหนูมันฟ้องว่าหน้าหนูแบบ origi มากไม่เคยทำหน้ามาก่อน
คือตอนนี้เราหยุดแล้วพวกเราหยุดแล้วเพราะหมอบอกว่าไม่มีแล้วทำให้ไม่ได้แล้ว
ได้ค่ะ โอเคนะเดี๋ยวเราไปขึ้นเวทีกันดีกว่า
ได้ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ปักเจอกัน
แพรวหัสยานะคะ วันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่งาน Make Beauty Safe ศัลยกรรมปลอดภัยต้องเลือกให้เป็นค่ะ
แต่ก่อนหนูเปลี่ยนไปตามเทรนด์ค่ะ รู้สึกว่า เทรนด์เนี้ยเราอยากจะหน้าแบบเนี้ยคนเนี้ยมาแรงมากเราก็จะทำตาม แต่พอเสร็จปุ๊บเนี่ยทำไปเรื่อยๆ รู้สึกว่า สุดท้ายก็กลับมาที่เดิม หนูก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วควรที่จะตัวเองชอบแบบไหนควรที่จะทำแบบนั้นดีกว่า เพราะว่าความสวยแต่ละคนแบบแตกต่างกันมาก บางคนมาสไตล์นี้เซ็กซี่อยู่แล้วอะไรเงี้ย แต่พอเปลี่ยนเป็นน่ารักอาจจะไม่ได้เข้ากับเขา แล้วหนูคิดว่าหนูอาจจะตอนเนี้ยภูมิใจแล้ว แต่ในอนาคตไม่แน่ แต่ตอนนี้คิดว่าน่าจะเป็นของตัวเองดีกว่าค่ะ เชื่อว่าทุกคนนะคะที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วเนี่ยก็ต้องคุ้นเคยกับการทำศัลยกรรมมาอย่างดีนะคะ โดยเฉพาะทำศัลยกรรมหน้าอก
ค่ะ
ก็คือมีแผนที่จะทำในอนาคตถึงดูมาถึงตอนนี้
ใช่แล้ว
เนาะแล้วก็การทำศัลยกรรมนะคะ บางคนเนี่ยก็คือทำแล้วจบทำแล้วพอใจเลย หรือว่าบางครั้งเนี่ยก็ไม่พอใจมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็แก้ไข
ค่ะ
อย่างโยเนี่ยทำศัลยกรรมหน้าอกมาถึง2รอบ รอบแรกนะคะ ทุกคนรู้สึกว่าทำมาแล้วเนี่ยหน้าอกมีขนาดที่ใหญ่เกินไป ด้วยความที่เป็นลุคเราเนี่ยเป็นสาวเรียบร้อยเหมือนผ้าพับใบเนาะเราก็เลยแบบอยากจะลดหน้าอกแล้วพอลดมาแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่าใส่เสื้อผ้าแล้วดูแบบสวยงามขึ้น้แล้วพี่แซนล่ะคะกี่รอบ
สวยขึ น ของแซงเซอร์ไพรส์นิดนึงนะคะทำการแก้ไขหน้าอกมาแล้วทั้งหมด3รอบค่ะ
3 รอบเลยเหรอแม่
3 รอบเลยน้องโยคือรอบแรกที่ซันทำเนี่ยตอนนั้นเนี่ยร่างกายเรายังไม่ได้ soft เท่านี้ไง
เราก็แบบว่าทำให้พอดี
ใช่ทำให้พอดีเสร็จปุ๊บทีนี้เนี่ยเทรนด์หน้าอกเล็กเริ่มมาเราก็เลยจะต้องตามเทรนด์นิดนึงนะคะก็เลยแก้ไขทั้งหมด3รอบเลย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะ อ๋อแล้ววันนี้ค่ะเรามีผู้เชี่ยวชาญแล้วก็แขกรับเชิญพิเศษใช่คือเรา
ที่จะมาตอบคำถาม
list มาแล้วว่าแบบคำถามไหนที่เกี่ยวกับการทำศัลยกรรมหน้าอกที่หลายๆคนจะต้องรู้ก็คือ list มาไว้เรียบร้อยในนี้แล้วค่ะ
ค่ะ
แล้ววันนี้นะคะถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆนะคะ ที่ได้มาคุยกับอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์นะคะ แพทย์หญิงพูนพิสมัยสุวโจนะคะศัลยแพทย์ตกแต่งโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยค่ะ หรือว่าอาจารย์หญิงของเรานั่นเองค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
ก็คือวันนี้หนู list มาแบบจุกๆสำหรับคนที่สนใจจะทำศัลยกรรมหน้าอกโดยตรงนะคะ
เยอะเลย <laughs> ได้ อ๋อได้เลย
ค่ะ
มาคำถามแรกดีกว่าค่ะพี่แซนก็คือคุณหมอช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมคะว่าถ้าอยากมีหน้าอกเนี่ยต้องเริ่มยังไงบ้าง
ถ้าอยากมีหน้าอกนะคะ สิ่งแรกเลยต้องถามตัวเองให้ดีก่อน เพราะอย่างที่น้องโยชิ mention หรือว่าพูดถึงเมื่อกี้เนี้ยก็คือว่าถ้าเรายังตัดสินใจไม่แน่นอนว่าเราจะเอาแบบไหนอย่างเงี้ยค่ะ เริ่มต้นเนี่ยก็จะผิดละ
ค่ะ
นะคะแล้วก็อาจจะเลือกไซส์ผิดทำให้เราต้องมาแก้ อันนี้คืออย่างแรกคือต้องถามใจหรือว่าดูบุคลิกลักษณะ หรือว่าความชอบที่จริง ๆ ของเราก่อน ที่จะไปฟังคำเชียร์จากคนอื่น หรือว่าดูจากรูปคนอื่น บางครั้งรูปคนอื่นเนี่ยบางตัวไม่เท่ากัน
ค่ะ
ตัวกว้างตัวแคบเนื้อหนาเนื้อน้อย อันที่สองก็คือ ต้องไปพบแพทย์
ค่ะ
พบแพทย์เนี่ยค่ะก็จะเพื่ออะไรคุณหมอเขาก็จะมีประสบการณ์ ถ้าเราเลือกแพทย์ที่มีประสบการณ์เขาจะดูออกนะคะว่าอ่ะตัวเท่านี้เหมาะกับเท่านั้นเท่านี้แล้วก็จะประกอบกับสิ่งที่เราเตรียมมาสมมติว่าเราเตรียมมาว่าเราชอบแบบประมาณไหนประมาณไหนเราก็จะได้คุยกับคุณหมอโดยตรง
ทุกคนบนโลกใบนี้ค่ะสามารถทำศัลยกรรมหน้าอกได้เลยไหมแบบอยากจะทำหรือว่ามีเคสไหนบ้างไหมคะที่อย่างเงี้ยไม่สามารถทำได้
จริงๆแล้วเนี่ยการเสริมหน้าอกก็คือซิลิโคนเนี่ยถ้าเราเลือกซิลิโคนที่ได้มาตรฐานปลอดภัยเนี่ยก็คือเสริมได้แต่ทีนี้ปัจจัยที่สำคัญที่จะเสริมใครไม่ได้มากนะคะก็คือ 1 มีโรคทางกายที่ค่อนข้างจะรุนแรงคือเจ็บป่วยรุนแรงนะคะอันที่2คือโรคทางใจเป็นภาวะทางจิตที่รุนแรงไม่ควรเสริมหน้าอกอย่างอื่นๆเนี่ยจะเป็นภาวะรองๆอย่างเช่นมีโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องตัวเองอย่างเงี้ยอย่างเช่น SLE อะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดคุมได้ไม่ดีหรือดีทำได้ไหมก็ควรจะปรึกษาแพทย์ก่อนว่าอ่ะอันนี้จะเป็นปัจจัยรองปัจจัยรองอีกอันนึงก็คือการฉีดสารที่หน้าอกมาก่อนนะคะการฉีดที่สารที่หน้าอกมาก่อนบางครั้งอาจจะทำไม่ได้หรือถูกแพทย์ปฏิเสธในการเสริมหน้าอกก็เป็นได้เพราะฉะนั้นจริงๆเราไม่ได้มีข้อจำกัดซะทีเดียวแต่เรื่องของความปลอดภัยมากกว่าคำถามที่เจอบ่อยๆก็คือเป็น HIV ติดเชื้อทำได้ไหมนะคะคนไข้ที่เป็นติดเชื้อ HIV เนี่ยเราจะให้เกณฑ์เพื่อที่ตัวเขาปลอดภัยผู้ทำผ่าตัดปลอดภัยเจ้าหน้าที่ปลอดภัยนะคะเพราะนั้นก็จะมีเกณฑ์ค่ะเกณฑ์ก็คือเจาะเลือดก่อนว่าอ่ะภูมิคุ้มกันเขาดีพอก็คือ CD4 เขาเกินนะคะอย่างที่จุฬาลงกรณ์เราก็ขอเอา CD4 เกิน500นะคะแล้วก็ตรวจ viral load อีกตัวหนึ่ง viral load ก็คือ undetectable ก็คือว่าตัวไวรัสน้อยมากถึงกระทั่งตรวจไม่เจอก็เทียบเท่ากับเขาเป็นคนปกติอันนี้ก็สามารถทำการเสริมได้ค่ะ
ค่ะคุณหมอหญิงคะคือตอนเนี้ยจากที่แซนเล่นโซเชียลบ่อยๆใช่ไหมคะเราก็จะเห็นว่ามีสถานพยาบาลหรือว่าสถานเสริมความงามเนี่ย
ค่ะ อืม
ทำการ PR หรือว่าโปรโมทเป็นจำนวนมากจากทางอินฟลูเอนเซอร์เลย
อืม ค่ะ
คือทีนี้เนี่ยจะบอกว่าเพื่อนๆที่สนใจในการทำศัลยกรรมอะค่ะเราควรหาแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือจากไหนดีคะคุณหมอ
ค่ะ แหล่งข้อมูลตอนนี้มีเยอะมากๆเนาะ
ค่ะ
ก็คือไม่ว่าจะเข้าสื่อไหนก็มีการกล่าวถึงการเสริมหน้าอกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องใช้วิจารณญาณในการอ่านในการสืบในการรับข้อมูลมาอย่างตรงไปตรงมาก็คือส่วนใหญ่แล้วแนะนำว่าควรจะเชื่อจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้อย่างเช่นเว็บไซต์ของสมาคมศัลยแพทย์ตกแต่งแห่งประเทศไทยหรือว่าบทความวารสารทางการแพทย์เชิงวิชาการเชิงวิจัยและสุดท้ายก็คือไปพบคุณหมอนะคะไปพบคุณหมอที่จะผ่าตัดก็จะได้ข้อมูลที่ตรงและก็เหมาะกับเราด้วย
ค่ะ ก็อีกคำถามหนึ่งเนาะว่าบางทีสรีระเนี่ยเราค่อนข้างที่จะแตกต่างกันระหว่างผู้หญิงกับ transgender อะค่ะตรงนี้เนี่ยื
อ ม
มีข้อแตกต่างกันไหมแบบบางทีก็รูปตำแหน่งหัวนมหรือว่าเต้านมเนี่ยอาจจะแบบคล้ายของผู้หญิงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือเราต้องเลือกแพทย์ที่มีผู้เชี่ยวชาญด้านนี้ไหม
อืม อืม เก่งมากเลยค่ะจริงๆแล้วมีความแตกต่างกันจริงๆด้วยนะคะขอเรียกว่า cisgender กับ transgender ดีกว่าเพราะเราก็เป็นผู้หญิงทั้งหมดแหละ
ค่ะ ค่ะ
เนาะค่ะ transgender เนี่ยจะมีสรีระหรือกายวิภาคที่ต่างกัน กับ cisgender ก็คือตั้งแต่ผิวหนังเลยนะคะถ้ายังไม่ได้ฮอร์โมนที่ถึงระดับนะผิวก็อาจจะยังตึงกว่าแข็งกว่ายังไม่นุ่มนวลเท่าไหร่เนื้อหน้าอกลึกลงไปนะคะไขมันเนื้อหน้าอกก็จะเยอะกว่าถ้าเราได้รับฮอร์โมนเพียงพอนะคะแต่ถ้ามันยังไม่เพียงพอก็อาจจะน้อยกว่าคือตัวไขมันน้อยกว่านะคะแล้วก็เนื้อหน้าอกก็น้อยกว่าคือเนื้อเต้านมเองนะคะ
ค่ะ
สุดท้ายก็คือตำแหน่งค่ะตำแหน่งของหัวนมปานนมซึ่งปกติแล้วในกลุ่ม transgender ก็จะเล็กกว่าอยู่แล้วทั้งหัวนมแล้วก็ปานนมและยังออกห่างด้วย
ค่ะ
นะคะทั้งสองข้างเพราะฉะนั้น
ชิดรักแร้
ชิดรักแร้
ใช่ไหมทีนี้เราทุกคนเวลาเสริมเราก็อยากจะให้เต้านมชิดเพราะว่าเราใส่ชุดราตรีอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นเนินสวยที่ชิดกันถ้าเราใส่ซิลิโคนที่เลือกขนาดไม่ถูกต้องมันอาจจะชิดแต่หัวนมยิ่งชี้ออกข้างมากขึ้นได้นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นข้อจำกัดเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเราเลือกซิลิโคนที่เหมาะสมนะคะก็จะทำให้ปัจจัยที่ทำให้หัวนมชี้ออกเนี่ยน้อยลงในขณะที่เต้านมก็ได้ชิดกันด้วยอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญหนูอาจจะขอดูรีวิวของแพทย์นะคะเพราะว่าศัลยแพทย์ที่ทำการเสริมเต้านมนะคะศัลยแพทย์เต้านมศัลยแพทย์ตกแต่งเนี่ยสามารถเสริมได้ทั้งกลุ่ม
ค่ะ ค่ะ
cisgender และ transgender เนื่องจากว่าลักษณะการเสริมขั้นตอนความปลอดภัยจะลักษณะเดียวกันยกเว้นสรีระทางกายภาพที่อาจจะแตกต่างกันซึ่งคุณหมอแต่ละท่านก็อาจจะมีประสบการณ์มากน้อยต่างกันเราจะสามารถขอดูรีวิวได้และเพื่อเป็นการตัดสินใจของเราได้และปรึกษาหมอหลายท่านก็ได้อันนี้เราเลือกให้ดีก่อน
คือทีนี้เนี่ยอยากจะรู้ว่าเรามีเทคนิคหรือว่ามีทริคอะไรไหมคะในการเลือกว่าเราควรจะทำศัลยกรรมหน้าอกที่สถานเสริมความงามหรือว่าที่โรงพยาบาลดีคะคุณหมอ
ตอนนี้คือมีการทำศัลยกรรมเสริมหน้าอกทั้งเรียกว่าพูดได้ว่าที่คลินิกหรือว่าที่โรงพยาบาลนะคะที่โรงพยาบาลคงไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเนาะเพราะว่าโรงพยาบาลกว่าจะเขาจะผ่านขั้นตอนการเปิดโรงพยาบาลได้เนี่ยเขาก็ต้องมีการตรวจเช็คมาตรฐานในด้านของห้องผ่าตัดแล้วก็ห้องพักฟื้นอยู่แล้วแต่สำหรับคลินิกเนี่ยทาง
ค่ะ ค่ะ
สถานพยาบาลที่ควบคุมโดยกระทรวงสาธารณสุขก็ขอให้แนะนำว่าเสริมในคลินิกที่ มีการผ่านรับคนไข้ไว้ในค้างคืนได้นะคะค่ะสำหรับคลินิกที่สามารถรับคนไข้ไว้ค้างคืนได้ก็จะมีความเข้มงวดกว่าคลินิกที่ไม่รับคนไข้ค้างคืนอีกระดับหนึ่งก็จะถือว่าอันนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่เราสามารถจะเช็คได้ว่าโอเคน่าจะปลอดภัยระดับหนึ่งแล้วก็อาจจะดูว่าเครื่องมือเครื่องไม้ในการดมยาสลบแล้วก็เครื่องมือช่วยชีวิตถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินนะคะห้องพักฟื้นเป็นอย่างไรปลอดภัยไหมการเข็นเข้าออกสะดวกไหมถ้าเกิดมีเหตุฉุกเฉินอันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่เราจะสามารถเลือกก่อนได้ขอดูได้นะคะแต่ถ้าเป็นโรงพยาบาลก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรค่ะ
ค่ะ
มาถึงการเลือกซิลิโคนกันบ้างค่ะอยากจะให้คุณหมอเนี่ยแนะนำวิธีการเลือกรูปทรงของซิลิโคนแล้วก็ผิวของซิลิโคนหน่อยค่ะ
อ๋อค่ะ รูปทรงของซิลิโคนนะเราก็จะมีผิวทรงกลมกับหยดน้ำนะคะ
ค่ะกลม
ค่ะ
ค่ะทีนี้การเสริมซิลิโคนทรงกลมเนี่ยก็จะช่วยเสริมหน้าอกทั้งด้านบนและล่างทั้งหมดนะคะแต่ถ้าเป็นหยดน้ำเนี่ยด้านบนเขาก็จะแบนกว่าแล้วก็มานูนทางด้านล่างถ้าเป็นกลุ่มหยดน้ำก็จะช่วยเสริมหน้าอกทางด้านล่างเพื่อที่จะแบบเหมือนกับว่ามีการคล้อยนิดหน่อย
ค่ะ
ในบางคนที่มีคล้อยนิดหน่อยการเสริมเต้านมทรงหยดน้ำก็อาจจะช่วย ลิฟต์นิดๆคือทำให้เต้านมดูกระชับขึ้นนิดหน่อยได้นะคะหรือในบางคนที่ไม่มีหน้าอกเลยคือเนื้อค่อนข้างแบนราบแล้วอยากให้ดูธรรมชาติเนี่ยก็ทรงหยดน้ำก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับผิวนะคะก็จะมีผิวเรียบแล้วก็ผิวทรายนะคะซิลิโคนผิวทรายเนี่ยที่ผิวเนี่ยก็จะมีความหยาบและผิวเรียบนี่ก็คือจะเรียบเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะทีนี้มีการวิจัยเกี่ยวกับผิวของซิลิโคนนะคะพบว่าเมื่อเราใส่ผิวทรายเนี่ยไม่ว่าจะใส่ใต้กล้ามเนื้อหรือเหนือกล้ามเนื้อเนี่ยก็จะพบว่าไม่ค่อยมีความแข็งเท่าไหร่คือมีความนิ่มดีถึงแม้ว่าจะนวดหรือไม่นวดก็ตามนะคะเพราะว่าตัวผิวเองเนี่ยเขาทำมาเพื่อให้มีความ ป้องกันการแข็งตัวของแคปซูลอยู่แล้วนะคะแต่ข้อเสียก็คือณตอนนี้ปัจจุบันที่เราณเวลาที่เราอยู่ตอนนี้มันมีมะเร็งน้ำเหลืองเกิดขึ้นนะคะเกิดขึ้นกับผิวทรายนะคะที่มีความหยาบมากๆนะคะทีนี้แต่ละบริษัทเนี่ยเขาจะทำผิวเนี่ยหยาบไม่เหมือนกันนะคะ
มีโอกาสที่จะเป็น
อย่างของบางที่เนี่ยใช้วิธี salt loss technique นะคะมันก็จะเป็นหยาบมากนะคะซึ่งก็จะทำให้มีโอกาสเกิดมากไปด้วยถ้าอย่างของ Mentor เขาก็จะใช้เป็น imprint technique ก็จะหยาบน้อยกว่านะคะโอกาสเกิดก็ต่ำกว่านะคะค่ะแต่สำหรับผิวเรียบนี่ไม่พบนะจุดนี้ไม่พบว่ามีการเกิดมะเร็งน้ำเหลืองชนิดที่ว่านั้นนะคะแต่ว่าผิวเรียบเนี่ยเมื่อใส่เหนือกล้ามเนื้อคือใต้เนื้อนมมีโอกาสจะแข็งตัวได้เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องนวดแต่ถ้าใส่ใต้กล้ามเนื้อมันจะมีการนวดธรรมชาติเวลาเราขยับแขนอยู่แล้วนะคะการวิจัยก็พบว่าไม่มีความแตกต่างกันระหว่าง ใต้กล้ามเนื้อระหว่างผิวเรียบกับผิวทรายพอๆกันนะคะแต่ถ้าเหนือกล้ามเนื้อผิวทรายจะได้ความนิ่มที่มากกว่าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราใส่ผิวเรียบเหนือกล้ามเนื้อเราจะต้องนวดนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็การนวดก็จะขึ้นอยู่กับแพทย์แต่ละท่านด้วยเราก็ต้องฟังคุณหมอที่เราไปผ่าตัดด้วยอีกทีหนึ่งว่ายังไงนะคะสำหรับผิวเรียบผิวทรายก็จะมีประมาณนี้ค่ะ
เออคุณหมอคะเคยได้ยินว่ามีการศัลยกรรมหน้าอกอะค่ะ
ค่ะ
ในบริเวณชั้นกึ่งกล้ามเนื้อค่ะคุณหมอตรงนี้เนี่ยเราสามารถเลือกซิลิโคนผิวไหนดีคะ
อ๋อค่ะจะมีเทคนิคอื่นๆอันนั้นเป็นภาพรวมว่าใต้กล้ามเนื้อหรือเหนือกล้ามเนื้อแต่ก็จะมีเทคนิคย่อยนะคะเทคนิคย่อยคือถ้าเกิดว่าเราใส่ซิลิโคนที่ใต้กล้ามเนื้อทั้งหมดเนี่ยซิลิโคนจะใส่ได้ไม่ใหญ่มากเพราะว่ากล้ามเนื้อเราเนี่ยจะคลุมทั้งหมดเนี่ยซิลิโคนก็จะต้องแบบไม่โผล่พ้นออกมาเลยซึ่งจะมีข้อจำกัดของกล้ามเนื้อที่ต้องคลุมเพราะฉะนั้นก็จะใส่ได้ไม่ใหญ่มากทีนี้ไซส์ที่เราใส่กันทั่วไปเฉลี่ยเนี่ยอย่างเช่น300
ค่ะ
cc เป็นว่าค่ากลางๆจะต้องมีส่วนหนึ่งโผล่นอกกล้ามเนื้อบ้างนะคะ
อืม
ทีนี้ถ้าโผล่นอกกล้ามเนื้อบ้างเนี่ยก็อาจจะเป็น dual plane ครึ่งหนึ่งอยู่ใต้กล้ามเนื้อครึ่งหนึ่งอยู่ใต้เนื้อนมหรือจะเป็น triple plane ก็คือใต้เยื่อหุ้มกล้ามเนื้ออีกชั้นหนึ่งก็ได้นะคะสำหรับวิธีการใส่จะผ่านเข้าไปตรงกลางกล้ามเนื้อหรือลอดใต้กล้ามเนื้อก็เป็นเทคนิคของคุณหมอแต่ละท่านไปทีนี้หลักๆก็คือจะเป็นชั้นที่วางอย่างว่าก็คือเนื้อกล้ามเนื้อ ใต้กล้ามเนื้อนะคะ dual plane dual plane ก็จะแบ่งย่อยเป็น 1 2 3 อีกทีหนึ่งหรือว่า triple plane ก็คือใต้กล้ามเนื้อใต้เยื่อหุ้มกล้ามเนื้อแล้วก็ใต้เนื้อนมนะคะ
ค่ะ
แบบบางทีเราจะทำศัลยกรรมอย่างหนึ่งเนาะเราก็จะดูแล้วดูอีกอะไรเงี้ยเราก็จะได้ความรู้เรื่องซิลิโคนต่างๆเราสามารถเลือกไว้ในใจไว้เลยไหมคะว่าคุณหมอคะเข้าไปหนูอยากได้ยี่ห้อนี้เท่านี้เท่านี้เลยค่ะ
ค่ะ อืม อืม
แบบเรียบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถเลือกมาจากบ้านได้ไหมหรือว่าเลือกมาในใจแล้วก็เราค่อยมาปรึกษาคุณหมอต่ออีกทีหนึ่งว่าคุณหมอจะเลือกแบบไหนให้เรา
อืม อ๋อถูกต้องที่สุดเลยค่ะคือเราต้องเลือกไว้ระดับหนึ่งก่อนเพื่อที่เรามีไอเดียแปลว่าเราศึกษาแล้วแหละว่ามันมีกี่แบบกี่แบบถ้าเกิดว่าเราไม่เลือกมาเลยก็แปลว่าเราไม่เคยไปดูมาถ้าก็เป็นข้อดีแสดงว่าคนไข้สมัยนี้มีความรู้ศึกษาข้อมูลก่อนแต่มันอาจจะมีความเข้าใจผิดหรือสื่อบางสื่ออาจจะ mislead คือนำทางไปในทางที่ผิดก็อาจจะต้องมาตบเข้าความเข้าใจกับคุณหมออีกครั้งหนึ่งอันนี้ก็เป็นข้อดีคือศึกษามาก่อนแล้วก็มาถามคุณหมออีกทีทีนี้ยี่ห้ออะไรไซส์อะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องดูความปลอดภัยด้วยนะคะ อย่างแรกเลยเลือกซิลิโคนจะต้องมีความปลอดภัยก่อนซึ่งจะต้องผ่านอย.นะคะอย.ประเทศไทยหรือว่า USFDA ก็คือสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็จะมาตรฐานสูงมากๆนะคะดังนั้นเราก็ขอให้เช็คไม่ยากก็เข้าไปในเว็บไซต์นะคะก็ดูได้ว่าผ่านอย.เรียบร้อยแล้วหรือยังอันนี้ก็เป็นเบื้องต้นที่สุดเลยเพราะว่าถ้าซิลิโคนหิ้วมาเองนี่คือห้ามทำนะคะก็คือต้องผ่านอย.ค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็จากนี้นะคะอยากให้อาจารย์หญิงนะคะแนะนำแล้วก็ฝากข้อคิดนะคะแล้วก็วิธีการเลือกซิลิโคนต่างๆของเพื่อนๆที่สนใจในการทำศัลยกรรมหน้าอกหน่อยค่ะ
ค่ะ เราฝาก checklist กันดีกว่านะคะว่าก่อนทำหน้าอกเนี่ยเราจะมี
ค่ะ
4 ข้อที่เราต้องคำนึงนะคะ ข้อที่ 1 คือตัวเราค่ะคนไข้นะคะ คือจะต้องเรียกว่ารู้ตัวรู้ใจตัวเองว่าจะชอบแบบไหนนะคะ อันที่ 2 ก็คือคุณหมอนะคะเลือกคุณหมอที่จบด้านนี้โดยตรงด้านศัลยกรรมเต้านมศัลยกรรมตกแต่งนะคะ อันที่ 3 คือสถานพยาบาลที่ทำผ่าตัดจะต้องปลอดภัยได้มาตรฐาน อันดับ 4 ที่สำคัญมากๆก็คือซิลิโคนที่ใช้จะต้องได้มาตรฐานผ่านอย.ไม่จำเป็นจะต้องเป็นยี่ห้อที่แพงที่สุดถึงจะดีที่สุด หรือเป็นยี่ห้อที่เพื่อนฉันใช้ฉันจะใช้ได้เหมาะสมนะคะ จะต้องเป็นยี่ห้อที่เหมาะกับเราที่สุดมากกว่า เพราะฉะนั้นปัจจัยทั้งหมดรวบรวมกันแล้ว จะ ส่งผลให้การเสริมหน้าอกของเราปลอดภัยและเหมาะสมและเราจะได้ไม่ต้องมาแก้ค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะที่มาให้ความรู้ของเราแบบคือเยอะมาก
ค่ะ
เต็มเปี่ยมมากค่ะ
เลยเนาะเต็มเปี่ยมมากเลยค่ะขอบคุณมากๆนะคะ
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
ขอบคุณนะคะ
และตอนนี้นะคะโยก็ทำหน้าที่เป็นวิทยากรเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนจะบอกว่าได้ความรู้เยอะมากนะคะสำหรับการทำศัลยกรรมหน้าอกนะคะ ใครเนี่ยที่มีแผนว่าจะทำเนี่ยดูคลิปนี้ก็คงได้ความรู้เยอะแยะมากมายเลยเนาะอย่างที่บอกไปนะคะซิลิโคนเนี่ยก็เหมือนเครื่องมือทางการแพทย์นะคะ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยก็จะเลือกซิลิโคนนะคะ ให้เหมาะสมของแต่ละคนนะคะ อาจจะไม่เหมือนคนอื่น อาจจะไม่ใช่ยี่ห้อที่แพงที่สุดนะคะ แต่ต้องมีความน่าเชื่อถือนะคะ มีผลการวิจัยค่ะ แค่นี้เราก็จะทำหน้าอกได้อย่างออกมาได้สวยงามค่ะ มาถึงท้ายคลิปแล้วเนี่ยก็อยากจะรู้ใช่ไหมคะว่าโยใช้ซิลิโคนอะไร ซึ่งโยไปปรึกษามาแล้วโยเปลี่ยนมาประมาณปีกว่าๆแล้วนะคะ ทุกคนคุณหมอเนี่ยก็แนะนำเป็นตัวนี้ค่ะ เป็น Extra Gel ตัวนี้นะคะทำมาแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าเข้ากับตัวโยมากๆ มีความสุขแล้วก็happy มากๆค่ะ ใครนะคะที่มีแผนจะทำศัลยกรรมหน้าอกเนี่ยก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ดีนะคะ ในการตัดสินใจเลือกแล้วก็ตัดสินใจที่จะทำนะคะสำหรับวันนี้โยขอตัวลาไปแล้วค่ะบ๊ายบาย